เดี๋ยว
เลยนะครับว่าต้องบอกว่าพี่หลุยนะครับก็
คุณกับคุณเนี่ยก็จะมาแล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวโอชิจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะว่า
นะครับแต่ก็เป็นคณะ
นอกเหนือจากคุณกับคุณเนี่ยจะมีใครมาให้สัมภาษณ์บ้างนะคะก็มีคนหนึ่งค่ะก็คือแพทย์หญิงปานวาด
นะครับ กล่าวแล้วก็เข้า พี่นุ่นเคยสัมภาษณ์นะครับของคณะแพทย์นะครับที่ตำรวจแถลง
หานอมรค่ะเป็นสูตินรีแพทย์นะคะ
นะครับ
แล้วก็เป็นแพทย์เวชศาสตร์มารดาแล้วก็
ว่าก่อนหน้านี้นะครับ ต้องบอกว่าคุณ
ทารกในครรภ์ของโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ
นะครับ มีไป ว่าพี่นุ่น
ซึ่งเป็นที่ที่เราอยู่เนี่ยแหละค่ะ
และพี่หลุย พยายามอย่างมากนะครับ
อีกหนึ่งท่านค่ะนายแพทย์ณัฐเกียรติค่ะ
ที่จะมีลูกมานานถึง ซึ่งกระทั่งเมื่อปีที่แล้วนะครับสมหวัง
เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์มารดาแล้วก็
ก็ได้มีการประกาศข่าวดีไปให้ทุกคนรับทราบนะครับในเดือน
ทารกในครรภ์เช่นเดียวกันแต่ว่า มาจากอีกคลินิกหนึ่งนะคะคือที
กันยายนที่ผ่านมานะครับก็คือกันยายนปี
ดับเบิลยู เอช
ซึ่ง
Bangkok ค่ะ
ก็มีความสุขทีเดียว
ก็ นุ่นเนี่ยจะเป็น
รอลูกและวันนี้ก็
คนมาชี้แจงรายละเอียดเชิงลึกนะคะ
ของ
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้นะครับเขาพี่หลุยได้ทำ
สำหรับใคร ที่เข้ามาใหม่นะคะโอเช่ก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะว่าวันนี้
ไป ห้ามกันนะครับ คนว่าอัลตราซาวด์ครับ
คุณนุ่นกับคุณหลุยเนี่ยจะไม่ได้
ทางแพทย์ นะครับ ก็จะบอกว่า
ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมคือจะเล่าให้ฟังนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไม่มาก็จะ ลูกแล้ว ซึ่งถ้าเกิดเขาไปนะครับก็คือสิบแปดวันที่รอ
ส่วนรายละเอียดเชิงลึกเนี่ยจะเป็นในส่วนของคุณหมอแล้วก็
นะครับ ก็
ขออนุญาตที่
จะกลับมา นะ
เราเนี่ยที่เป็นมากับ
มาที่ นะครับ
มาจะไม่ตอบแล้วอะไรเพิ่มเติมนะคะเนื่องจากว่า
นะครับและสุดท้ายครับว่าความสุขของมันก็คือ
ยังอยู่ในความสูญเสียแล้วก็
ได้มีการมาสัมภาษณ์ นะครับให้กับสื่อมวลชน
อยู่ใน เขาเรียกว่า
แถลงข่าวกันในครั้งนี้ค่ะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ
อยู่ในช่วงที่ คิดตามเอาแล้วกันนะคะว่า
คือ
การเกิดที่ท้องมาเนี่ย ปกติหรือเปล่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อสองสัปดาห์ก่อนไปดูในโซเชียล
ประมาณนี้ ประมาณนี้
พร้อมนะคะมาแล้วค่ะ
มาแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้นะครับทุกคนครับคุณนุ่นกับพี่หลุยได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังการแถลงการณ์กันนะครับเกี่ยวกับการสูญเสีย
อ่ะเดี๋ยวทีมงานสลับเป็นไมค์สองนะคะ มาแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอ รอ
ลูกคนแรกนะครับเอาเป็นว่าก็ใครนะครับก็ส่งกำลังใจกันมาได้เยอะๆเลยนะคะ
ยืนไม่ขอรีบขอเดินหน้าอีก อ่าไป เดินหาหน้า
นั่งแล้วนะ
ได้เลยค่ะ ลอง test เสียงแล้วไหม
อันนี้ Live สดแล้วใช่ไหม
Live แล้วค่ะ
อันนี้เอาไว้ไงฮะ อุ้ยมือสั่นเลยสวัสดีครับ
ตอนนั้นก็จะอยู่ ใกล้ชิดมาก
แล้วมันส่งมา
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมหมอพร้อมไหมคะ ก็ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อุตส่าห์ว่าจะไม่ร้องไห้แต่เริ่ม ก็ ตามหมายที่เชิญเลยค่ะพี่ เราสูญเสียเนาะ ก็วันนี้ต้องขอโทษพี่ๆด้วยที่ไม่ได้ให้คำถามไม่ให้พี่ถามอะไรเลยก็ ฝากครรภ์เพราะฉะนั้นนุ่นเลยเลือกที่จะฝากครรภ์กับคลินิกตัวเองโดยมีคุณหมอนัทเป็นผู้ดูแลตั้งแต่เริ่มต้น ส่วนเรื่องการฝากครรภ์เป็นยังไงนุ่นขอโยนให้ คุณหมอเป็นคนให้รายละเอียดแล้วกันเนาะ
ครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์ณัฐเกียรติพิวสุนะครับ เป็นสูตินารีแพทย์นะครับ อนุสาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ครับ ผมเป็นแพทย์ที่ ดูแลพี่นุ่นตั้งแต่ช่วงฝากครรภ์ครับที่ผ่านมามาโดยตลอดครับ เพื่อเคารพสิทธิของผู้ป่วยนะครับ และครอบครัวผมขออนุญาตเล่าในข้อเท็จจริง แล้วก็การดูแลตามมาตรฐานทางวิชาชีพนะครับ ตลอดเวลาที่ฝากครรภ์มาพี่นุ่นเป็นผู้หญิงเก่งหนึ่งคนเลยครับที่มาฝากครรภ์ตาม ซึ่งการประเมินทุกอย่างอยู่ในตลอดครับผม แต่อย่างที่สื่อมวลชนและทุกท่านทราบกันดีครับว่าพี่นุ่นเคยมีประวัติของการมีเนื้องอกในมดลูกมาก่อน แล้วเคยผ่าตัดเมื่อ ห้า ปีที่แล้วก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งนั่นเป็นความเสี่ยงและปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่ทางทีมแพทย์เอง แล้วก็พี่นุ่นแล้วก็พี่หลุยรับทราบข้อมูล แล้วก็ทีมแพทย์เนี่ยเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามเรื่อง จนกระทั่งเข้าสู่ไตรมาสที่สามครับ ซึ่งเป็นไตรมาสที่ใกล้คลอดแล้ว เราติดตามถี่ขึ้นทุกสัปดาห์ครับผม โดยการประเมินน้ำหนักทารก ประเมินทารกที่พี่นุ่นเรียนแจ้งไปวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาครับ และเผื่อว่าจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเช่น ปวดท้อง เจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด พี่นุ่นสามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทได้อย่างทันท่วงทีครับ ซึ่งก็ได้รับจนวูบเกือบหมดสติครับผม ผมได้รับการประสานงานจากคุณหลุยลำดับต่อไปหลังจากนี้นะครับ เพื่อให้เป็นมาตรฐานในการรักษา แล้วก็การวางแนวทางในการรักษาผู้ป่วยในระยะวิกฤต ผมขออนุญาตให้ทางทีมสูตินารีแพทย์นะครับ ของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเป็นคนแถลง แล้วก็ชี้แจงในประเด็นของภาวะฉุกเฉิน ให้สื่อมวลชนได้ฟังนำโดยท่านอาจารย์ปานวาดนะครับ เป็นผู้ดูแลพี่นุ่นในช่วงระยะวิกฤตในช่วงนั้น ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อแพทย์หญิงปานวาดหานอมรค่ะ เป็นสูตินรีแพทย์นะคะ เวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ค่ะ โดยที่คุณหมอนัทนะคะ ได้เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือในช่วงระหว่างที่ฝากครรภ์ค่ะ คุณหมอนัทได้มีการประสานงานกับทางโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ เพื่อส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการดูแลรักษาระหว่างตั้งครรภ์ค่ะและในกรณีที่ถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น คุณนุ่นจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลค่ะ ทางโรงพยาบาลได้มอบหมายให้หมอเป็นผู้ดูแลค่ะ และหมอจะขออนุญาตเล่าในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ในวันนั้นค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจตรงกันค่ะ โดยในวันที่ สิบ มกรานะคะ ช่วงสายๆของวันนั้นค่ะ คุณหมอนัดได้โทรมาแจ้งว่าคุณนุ่นเนี่ยมีอาการปวดท้อง มีอาการจุกแน่นทั่วๆท้องค่ะ ร่วมกับมีอาการวูบ ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยประสานให้รถฉุกเฉินหรือรถ อี เอ็ม เอส นะคะ รวมทั้งคุณหมอฉุกเฉินค่ะ ออกไปรับคุณนุ่นที่บ้านค่ะ โดยคุณหมอฉุกเฉินที่ไปกับรถ อี เอ็ม เอส ได้โทรมาแจ้งค่ะ ว่าณขณะนั้นคุณนุ่นมีภาวะความดันโลหิตที่ต่ำมากค่ะ ความดันโลหิตอยู่ที่ แปดสิบ สี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งถือว่าต่ำมาก มี หัวใจที่เต้นเร็วมากๆค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งต่อนาที และเริ่มมีอาการหายใจเร็ว ร่วมกับที่คุณหมอนัทเคยแจ้งก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าคุณนุ่นเคยผ่าตัดนำก้อนเนื้อที่มดลูกออก ทำให้มีแผลที่ตัวมดลูกค่ะ เมื่อรวมจากประวัติที่ได้ทั้งหมดค่ะ ทางทีมเลยสงสัยว่าน่าจะมีภาวะมดลูกแตกค่ะ ซึ่งทำให้เสียเลือดในช่องท้องมาก และเป็นสาเหตุของความดันโลหิตที่ต่ำลงค่ะ ทางทีมจึงได้เตรียมห้องผ่าตัดฉุกเฉินค่ะ เตรียมทีมคุณหมอผ่าตัด เตรียมทีมคุณหมอเด็ก แล้วก็คุณหมอดมยาค่ะ เพื่อให้การรักษาอย่างทันท่วงทีทันทีที่คุณนุ่นมาถึงค่ะ เมื่อคุณนุ่นมาถึงที่โรงพยาบาลค่ะ เราได้พาคุณนุ่นไปยังห้องผ่าตัดเลย เพราะคิดว่าจะยังไงก็ตามจะต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนค่ะ และก่อนนั้นเนี่ยเราได้ทำอัลตราซาวด์ค่ะ เพื่อประเมินสัญญาณชีพของทารกในครรภ์ และณตอนนั้นเนี่ยแผล ทำให้เกิดความดันโลหิตต่ำค่ะ ทางทีมก็ได้ทำการเย็บซ่อมตัวมดลูกน้ำท่วมปอด ซึ่งเกิดจากการที่ได้รับเลือดแล้วก็สารน้ำในปริมาณมากค่ะ จึงยังไม่สามารถถอดท่อช่วยหายใจได้ ณ ขณะนั้นก็มีทีมแพทย์สหสาขาวิชาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ ไอ ซี ยู นะคะ คุณหมอโรคปอด คุณหมอโรคเลือด แล้วก็คุณหมอโรคติดเชื้อค่ะ เป็นทีมเดียวกันในการให้การดูแลรักษาคุณนุ่นในวันนั้นค่ะ จน สัญญาณชีพทุกอย่างเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ภาวะน้ำท่วมปอดดีขึ้น แล้วก็สามารถนำท่อช่วยหายใจออกด้วยได้ค่ะ ซึ่งใช้เวลารักษาใน ไอ ซี ยู ประมาณ สี่ วันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณนุ่นก็ยังจะต้องได้รับการรักษาต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูร่างกายในโรงพยาบาลค่ะ โดยรวมเนี่ยคุณนุ่นได้รับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลาทั้งหมด หก วันค่ะ แล้วก็สามารถกลับบ้านได้ค่ะ
ก็เรื่องทุกอย่างก็เป็นแบบนี้ค่ะ ก็เกือบไม่ได้มีโอกาสมานั่งคุยกับพี่ๆแบบนี้แล้วเนาะ ส่วนสาเหตุแล้วก็เหตุผลก็มาจากมดลูกแตกเนาะหมอ ก็จากที่เคยผ่าตัดมาค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่แบบให้กำลังใจตั้งแต่เมื่อวานละ แบตเตอรี่สำรองทำงานหนักมากเลย เพราะว่าแบบทุกคนไม่ว่าจะข่าวเอ่ยทุกคนก็ส่งทั้ง ดี เอ็ม ทั้งไลน์มาให้กำลังใจเราทั้งหมด เราไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไง เราก็ต้องขอโทษที่เราไม่สามารถที่จะแบบตอบไลน์ตอบ ดี เอ็ม ขอบคุณ แต่เราเห็นทุกอย่างนะคะ นุ่นไม่อยากให้ทุกคนเศร้าไปกับข่าวนี้ เพราะว่ามันผ่านเวลามาแล้ว แล้วก็ที่ผ่านมามันเศร้ามาพอแล้ว แล้ววันนี้ที่เราแถลงข่าวจริงๆ เราแค่อยากให้ทุกคนได้ได้ฟังความจริง แฟกต์ที่มันเกิดขึ้นกับนุ่น ไม่อยากให้ทุกคนไปนั่งนับว่าหนึ่งสองสามมาเกิดมาจากการตั้งครรภ์เป็นแบบนี้แบบนี้ มันมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดกับคนที่แบบตั้งครรภ์ในภาวะสุดท้ายไตรมาสสามทุกคนนะคะ มันแค่มาแจ็คพอตที่เรา ก็ถือว่านี่ก็เป็นอุทาหรณ์เรื่องนึง เป็นสัญญาณเตือนให้หลายๆคนที่เคยผ่าตัดเหมือนนุ่นให้ระวังตัวมากขึ้น แต่มันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นถูกไหมหมอกับทุกคนเนาะ สุดท้ายนุ่นว่าพี่ๆคงอยากถามว่าแล้วอนาคตนุ่นหลุยจะเป็นยังไงต่อ คือตอนนี้เราโฟกัสในเรื่องของสุขภาพนุ่นมากกว่า เพราะว่าจากที่เสียเลือดไปเยอะเนาะ นุ่นก็ต้องฟื้นฟูร่างกาย ส่วนถ้าจะถามว่านุ่นอยากจะมีลูกกันอีกไหม มันยังมีความหวังอยู่ค่ะ ไม่ใช่ว่าวันนี้นุ่นจะไม่มีลูกแล้ว นุ่นแค่คิดว่าจะเลือกจะมีหรือโฟกัสที่ชีวิตคู่ดีกว่าอะไรเงี้ย ตอนนี้ยังให้คำตอบอะไรไม่ได้เนาะ รู้แค่ว่าคนที่อยู่วันนั้นที่เป็นห่วงและรักนุ่นที่สุดก็น่าจะเป็นหลุย เพราะว่าเขาต้องผ่านการรับรู้ข้อมูล ที่มันไม่รู้ว่าจะไปคู่หรือจะจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นให้เวลาเราให้กำลังใจเราผ่านจุดนี้ไปให้ได้ แล้วนุ่นคิดว่ามัน มันไม่นานหรอกค่ะ เราเคย คือนุ่นเคยสูญเสียมาเยอะอะ นุ่นว่าชีวิตเรามัน มันต้องไปต่อได้ เราจะกลับมามีรอยยิ้มและมีความสุขอีกครั้งแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก จริงๆต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการทางสมิติเวชด้วยนะคะ ที่ เป็นห่วงทั้งนุ่นและหลุยคอยมาเช็คตลอดเวลา แล้วก็ขอบคุณทีมแพทย์ คุณหมอปานวาดแล้วก็ ทุกๆคุณหมอเลยที่เฉพาะทางทีมของสมิติเวชทุกคนที่ โหนุ่น นุ่นไม่รู้จะรอดไหมตั้งแต่ตั้งแต่ทีมคุณหมอไปจนถึงพยาบาลที่ดูแลนุ่นในห้อง ไอ ซี ยู ดูแลนุ่นดีมากแล้วก็แบบ ทุกคนลุ้นไปกับนุ่นจริงๆ ขอบคุณมาก สุดท้ายก็คงจะต้องขอบคุณ พี่ๆนักข่าวทุกๆคน ที่ ให้กำลังใจเราเป็นเหมือนพี่น้องกันเนาะเราเจอกันเราก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะมาเจอกันใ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 นจุดนี้ในในโมเมนต์นี้ไม่มีใครอยากนี่น่าจะเป็นวันที่เห็นหน้าลูกด้วยซ้ำไปถูกไหม ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณคนที่ ไม่รู้จักเราเลยแล้วก็ direct มาให้กำลังใจเราค่ะเราเห็นทุกข้อความเลยขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจเรา แล้วก็ นุ่นอยากวอนพี่ๆทุกคนวอนสื่อมวลชนทุกๆคน ที่ให้ความเห็นใจเรานิดนึงเนาะ น้องไม่อยู่แล้วนุ่นไม่อยากให้พี่ๆขึ้นรูป น้องไม่อยากเห็น รูปน้องมันสื่ออีกแล้วอะ เห็นแค่รูปเราก็พอ จะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็คงไม่มีอะไรแล้วพี่ๆน่าจะได้ ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วเนาะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราฝาก ข่าวนี้กระจายบอกให้เป็นข้อมูลสำหรับทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆวันนี้ก็จบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้เนาะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ผมไม่ค่อยไม่มีอารมณ์ยิ้มเลยนะ แคปไปเอาแล้วกันนะ ขอบคุณนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะ
รักนะ